ถ้าจะรับประกันความปลอดภัยได้นะครับผมเห็นว่ามีสองเรื่องที่จำเป็นต้องทำอย่างที่หนึ่งคือการทบทวนแล้วก็วางกฎเกณฑ์การกำกับดูแลให้รัดกุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาทบทวนเรื่องของอายุขั้นต่ำของเด็กที่จะไปทัศนศึกษาไม่ว่าจะเป็นการมาพูดคุยกันถึงเพดานเรื่องของระยะทางหรือว่าระยะเวลาในการเดินทางไปทัศนศึกษาซึ่งเราอาจจะกำหนดไว้แตกต่างกันสำหรับบางช่วงอายุก็เป็นไปได้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับสัดส่วนครูต่อนักเรียนที่เหมาะสมข้อเสนอเกี่ยวกับการซักซ้อมแผนเหตุฉุกเฉินนะครับที่เราอาจจะบรรจุในตัวหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยรวมไปถึงการมี checklist ครับสำหรับทุกๆครั้งเพื่อจะประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะออกเดินทางไปทัศนศึกษา เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเริ่มต้นนะครับโดยการแสดงความเสียใจ และก็ให้กำลังใจกับครอบครัว ของผู้เสียชีวิต ทุกคนทุกท่านในเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวานนั้นกลับมาแข็งแรงและก็เข้มแข็งโดยเร็ว ท่านประธานครับผมอยากจะเริ่มต้นโดยการยืนยันและก็ขอแสดงความเห็นด้วยกับคำพูดของเพื่อนสมาชิกท่านเจเศษที่ได้เปิดญัตติในวันนี้นะครับว่าในสภาวะที่ประเทศเผชิญกับโศกนาฏกรรมเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่พวกเราทุกฝ่ายไม่ว่าจะมาจากพรรคการเมืองใดในสภาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยเราร่วมกันสนับสนุนกันและกันในการทำงานนะครับแล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารวมไปถึงการวางมาตรการและแนวทางในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกในอนาคต เมื่อวานนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับที่เราเห็นชัดว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็เข้าไปรับมือบริหารจัดการกับสถานการณ์เบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้อย่างดีนะครับ แม้ผมเข้าใจนะครับว่าหลายข้อเสนอที่ผมแสดงความเห็นในวันนี้อาจจะเป็นข้อเสนอที่ทางรัฐบาลเริ่มดำเนินการไปบ้างแล้วหรือคิดอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ผมก็อยากจะเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังทางคณะมนตรีเกี่ยวกับสามโจทย์สำคัญครับที่ผมคิดว่าเราต้องร่วมมือกันเดินหน้า โจทย์ที่หนึ่งครับท่านประธานนั่นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบเหตุและก็ครอบครัวอย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงนะครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาลและเงินเยียวยานะครับผมก็เห็นข่าวเมื่อเช้านี้นะครับว่าทาง นายกรัฐมนตรีและก็ทางรัฐบาลได้ประกาศทั้งเรื่องของสิทธิทางกฎหมายที่ผู้ประสบเหตุและครอบครัวจะได้รับรวมไปถึงการอนุมัติเงินเยียวยาเพิ่มเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่หากมีอะไรที่ผมคิดว่ารัฐบาลสามารถอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนดังกล่าวได้เพิ่มเติมก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่นะครับ แต่ประเด็นเรื่องการฟื้นฟูเยียวยาที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับคือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าคุณครูที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักของผู้สูญเสียทุกคนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่และก็อาสาสมัครที่เกี่ยวข้องทุกคนด้วยเช่นกัน เบื้องต้นผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีการระดมทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยาและก็บุคลากรเข้าใจว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับเพื่อเข้าไปดูแลและก็ประเมินความเสี่ยงเรื่องของสุขภาพจิตของผู้ประสบเหตุนะครับเพื่อเดินหน้าฟื้นฟูสภาพจิตใจของพวกเขา เป็นการเฉพาะหน้านะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นว่าสำคัญเช่นกันนะครับคือการมองถึงการฟื้นฟูสุขภาพจิตในระยะกลางและก็ระยะยาว เพราะหากเราไปดูกรณีศึกษาจากหลายประเทศนะครับที่ประสบโศกนาฏกรรมเช่นนี้นะครับแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายครั้งผลกระทบจากเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของผู้ประสบเหตุเนี่ยในระยะยาวนะครับ ผู้ประสบเหตุอาจจะเผชิญกับปัญหาบางปัญหาที่ต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสภาวะซึมเศร้าสภาวะวิตกกังวลหรือว่าโรคเครียดภายหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญหรือว่า พี ที เอส ดี นะครับเราเห็นว่าบางครั้งผู้ประสบเหตุก็อาจจะยังไม่ได้แสดงอาการเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตในระยะสั้นแต่ไปแสดงอาการในระยะยาวนะครับรวมไปถึงหลายงานวิจัยก็ชี้เห็นชัดว่าหากเกิดขึ้นกับกรณีเด็กและเยาวชนเนี่ยบางครั้งก็กระทบต่อการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเช่นกันนะครับดังนั้นในเมื่อการฟื้นฟูเนี่ยจำเป็นต้อง อาศัยระยะเวลาในการดำเนินการและก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอให้ทางรัฐบาลนั้นสนับสนุนทั้งในส่วนของงบประมาณและบุคลากรอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โจทย์ที่สองครับท่านประธานที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปบางส่วนแล้วนะครับก็คือเรื่องของการทบทวนมาตรฐานทั้งหมดเกี่ยวกับการตรวจสภาพและการรักษาความปลอดภัยของยานพาหนะให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมคิดว่าโจทย์นี้เนี่ยความจริงมันแบ่งออกเป็นสองระดับด้วยกัน ในระดับที่หนึ่งในขั้นพื้นฐานนะครับผมคิดว่าไม่ว่า ยานพาหนะจะรับส่งเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือใครก็ตามเนี่ยรถโดยสารสาธารณะทุกคันบนท้องถนนนั้นจะต้องมีความปลอดภัยนะครับ หลายท่านก็ได้พูดไปแล้วถึงหลายข้อเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำจัดจุดเสี่ยงของยานพาหนะที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นคำถามเรื่องการติดตั้งถังแก๊สนะครับที่มีการถามอยู่ในสังคมณปัจจุบันนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ครบถ้วนแล้วก็ใช้งานได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูฉุกเฉินที่อาจจะต้องมีมากกว่าหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้อนทุบกระจกหรือว่าถังดับเพลิงเป็นต้นรวมไปถึงแนวทางในการอบรมคนขับนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการรับมือกับเหตุฉุกเฉิน ผมก็มีความเชื่อมั่นครับว่าหากเราสืบสวนสาเหตุในโศกนาฏกรรมครั้งนี้อย่างจริงจังนะครับและเปิดเผยผลการสอบสวนดังกล่าวให้สาธารณะรับทราบเนี่ยเราก็น่าจะค้นพบทั้งช่องโหว่ทางกฎหมายและก็ช่องโหว่ในการบังคับใช้กฎหมายที่พวกเราทุกคนนั้นต้องรีบเดินหน้าในการปิดนะครับ แต่หากเรามองมากกว่าแค่ระดับพื้นฐานนะครับและมามองถึงระดับหรือว่ามาตรการเฉพาะนะครับในกรณีที่เป็นยานพาหนะที่รับส่งเด็กที่อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งโรงเรียนหรือว่ารถที่นำพานักเรียนไปทัศนศึกษาเนี่ยผมเห็นว่าก็มีหลายข้อเสนอที่มีการพูดถึงกันที่เราจำเป็นต้องพิจารณาอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมให้เด็กนั้นสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างสม่ำเสมอนะครับหรือว่าการซ้อมอย่างอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เด็กนั้นสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้นะครับหรือแม้กระทั่งข้อเสนอเรื่องการใช้เทคโนโลยีหรือการติดตั้ง จี พี เอส ในยานพาหนะต่างๆนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ปกครองนั้นสามารถติดตามสถานการณ์ได้ หรือหากเราลองไปดูตัวอย่างของต่างประเทศครับผมลองไปหยิบยกกฎหมาย School Bus Safety Act ของสหรัฐอเมริกามาก็จะเห็นว่าก็จะมีกฎระเบียบบางอย่างนะครับที่วางมาตรการเฉพาะไว้เลยสำหรับยานพาหนะที่มีการรับส่งเด็กและเยาวชนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับเข็มขัดนิรภัยหรือว่าระบบเกี่ยวกับการเบรกอัตโนมัติในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเป็นต้น ส่วนโจทย์ที่สามครับโจทย์สุดท้ายที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการวางวางเกณฑ์เกี่ยวกับการทัศนศึกษาที่ปลอดภัย ในประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเข้าใจถึงความห่วงใยนะครับแล้วก็ความรู้สึกของทุกฝ่าย ในมุมหนึ่งเนี่ยเราก็เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าหลายฝ่ายก็มองว่าทัศนศึกษานั้นเป็นประโยชน์ในการเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนยิ่งในสภาวะที่ปัจจุบันแหล่งการเรียนรู้ในประเทศเราก็กระจุกอยู่ในกรุงเทพและก็เมืองใหญ่ๆเท่านั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งครับผมเองก็เข้าใจถึงหัวอกคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่คนเช่นกันที่ก็อดจะเป็นห่วงลูกไม่ได้ยิ่งเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเราทุกคนน่าจะเห็นตรงกันครับนั่นก็คือทัศนศึกษานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนก็ต่อเมื่อทัศนศึกษานั้นมีความปลอดภัย ถ้าจะรับประกันความปลอดภัยได้นะครับผมเห็นว่ามีสองเรื่องที่จำเป็นต้องทำอย่างที่หนึ่งคือการทบทวนแล้วก็วางกฎเกณฑ์การกำกับดูแลให้รัดกุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาทบทวนเรื่องของอายุขั้นต่ำของเด็กที่จะไปทัศนศึกษาไม่ว่าจะเป็นการมาพูดคุยกันถึงเพดานเรื่องของระยะทางหรือว่าระยะเวลาในการเดินทางไปทัศนศึกษาซึ่งเราอาจจะกำหนดไว้แตกต่างกันสำหรับบางช่วงอายุก็เป็นไปได้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับสัดส่วนครูต่อนักเรียนที่เหมาะสมข้อเสนอเกี่ยวกับการซักซ้อมแผนเหตุฉุกเฉินนะครับที่เราอาจจะบรรจุในตัวหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยรวมไปถึงการมี checklist ครับสำหรับทุกๆครั้งเพื่อจะประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะออกเดินทางไปทัศนศึกษา แต่ทิ้งท้ายแบบนี้ครับประธานนอกจากเรื่องของกฎเกณฑ์กำกับดูแลแล้วผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นในการรับประกันความปลอดภัยคือเรื่องของงบประมาณในการดำเนินการนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพองบประมาณสำหรับโรงเรียนนั้นถูกจัดสรรเป็นงบรายหัวนะครับก็จะทำให้โรงเรียนที่มีขนาดเล็กเนี่ยอาจจะเสียเปรียบและหลายครั้งไม่มีงบประมาณเพียงพอในการบริหารจัดการนะครับหรือแม้กระทั่งการออกแบบกิจกรรมทัศนศึกษาที่เรามั่นใจได้ว่าจะรัดกุมเรื่องของความปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราจะทำให้ทุกโรงเรียนมีงบประมาณเพียงพอในการรับประกันความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคนเนี่ยผมเห็นว่าเราต้องปฏิรูปเรื่องของการจัดสรรงบประมาณด้านการศึกษาเปลี่ยนจากการคำนวณแบบรายหัวมาเป็นการใช้สูตรที่อาจจะคำนึงถึงหลายปัจจัยมากขึ้นรวมไปถึงว่าพอส่งงบประมาณไปให้โรงเรียนแล้วเนี่ยแทนที่จำกัดจำกัดเป็นห้าหมวดหมู่หรือว่าห้าแท่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แต่โรงเรียนนั้นใช้ดุลพินิจของตนเองมากขึ้นว่าจะใช้ไปกับ ประเด็นหรือว่าโครงการด้านอะไรนะครับดังนั้นผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยมันสะเทือนใจพวกเราทุกคนทั่วประเทศนะครับคงไม่มีคำพูดไหนหรือการกระทำใดที่จะไปชดเชยความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้สำหรับหลายครอบครัวแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำครับคือการไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องฝ่าฟันสถานการณ์นี้เพียงลำพังแล้วก็เดินหน้าในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับขอบคุณครับท่านประธาน